โรงเรียนไทรงามพิทยาคม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ตั้งอยู่เลขที่ 39 หมู่ที่ 3 ตำบลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 880 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 51 คน บริหารงานโดย นายอานนท์ชาววัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายทวนชัยภูนคร รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวภักคีมาอ่องละอ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นโยบายที่ 1 สถานศึกษาปลอดภัย จุดเน้นที่ 1 โรงเรียนมีการพัฒนาระบบความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา เช่น การแต่งตั้งคณะครูยืนรับส่งนักเรียนที่บริเวณหน้าโรงเรียน การจัดทำทะเบียนรถรับส่งนักเรียน การจัดเตรียมสถานที่รอรับส่งนักเรียนที่มีความปลอดภัย การจัดอบรมการขับขี่ปลอดภัยให้กับนักเรียน การตรวจสภาพรถยนต์ของโรงเรียน การฝึกซ้อมการเผชิญอัคคีภัย การตรวจสุขภาพประจำปีของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา การจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง การประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียน สถานีตำรวจ โรงพยาบาล และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง จุดเน้นที่ 2 โรงเรียนมีการปลูกฝังองค์ความรู้ ทัศนคติ และทักษะชีวิตที่เหมาะสม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันการรู้เท่าทันสื่อ เทคโนโลยี ผ่านการบูรณาการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ จุดเน้นที่ 3 โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ผ่านการประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และภาคี 4 ฝ่าย เช่น การปรับปรุงอาคารเรียน อาคารประกอบ การปรับปรุงห้องน้ำสำหรับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา การปรับแต่งสวนหย่อม พันไม้ และสนามหญ้า นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ และเฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่ และโรคอุบัติซ้ำให้กับนักเรียน และคณะครูอยู่เสมอ นโยบายที่ 2 ด้านโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษา และความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จุดเน้นที่ 1 โรงเรียนมีการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐาน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เช่น การมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ คณะครู และภาคเอกชน การสร้างห้องเรียนออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ได้ตลอดเวลา จุดเน้นที่ 2 โรงเรียนมีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันการหลุดพ้นจากระบบการศึกษา เช่น การประชุมผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน การใช้โปรแกรมระบบช่วยเหลือนักเรียน การกำกับติดตามนักเรียนโดยครูที่ปรึกษา จุดเน้นที่ 3 โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ที่มีความสามารถได้รับการศึกษาตรงตามศักยภาพ และความถนัดของตนเอง ในรูปแบบที่หลากหลาย ผ่านโครงการกิจกรรม และการอบรมต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพ โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพทางกาย กิจกรรมอบรมภาวะผู้นำ โครงการส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณ นโยบายที่ 3 ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา จุดเน้นที่ 1 โรงเรียนมีการโน้มนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งเสริมให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพรักในสถาบันหลักของชาติ ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ กิจกรรมศาสนพิธีวิถีพุทธ กิจกรรมมารยาทไทย กิจกรรมโครงงานคุณธรรม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียนธนาคาร โครงการรักความเป็นไทย และมีการส่งเสริมความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในความเป็นไทย ผ่านโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมที่หลากหลาย กิจกรรมรักไทรงาม จุดเน้นที่ 2 โรงเรียนมีการเพิ่มขีดความสามารถ และยกระดับศักยภาพในการแข่งขันทางการศึกษาให้สูงขึ้น โดยการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ ให้กับผู้เรียน เช่น กิจกรรมค่ายบูรณาการ 8 กลุ่มสาระ กิจกรรมสอนเสริมเติมเต็มความรู้สู่อาชีพในศตวรรษที่ 21 โครงการค่ายคณิตศาสตร์ โครงการส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณ โครงการส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน และการสื่อสารภาษาไทย โครงการส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน และการสื่อสารภาษาต่างประเทศ จุดเด่นที่ 3 โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ผ่านรายวิชาต่างๆ ตลอดปีการศึกษาในทุกระดับชั้น เช่น ทักษะการอ่านออกเขียนได้ พัฒนาผ่านกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และภาษาต่างประเทศ ทักษะการคิดเลขเป็น พัฒนาผ่านกลุ่มรายวิชาคณิตศาสตร์ ทักษะอาชีพและการเรียนรู้ พัฒนาผ่านกลุ่มรายวิชาการงานอาชีพ ศิลปะ คณิตศาสตร์ ทักษะความเข้าใจในความแตกต่างของวัฒนธรรม และกระบวนการคิดข้ามวัฒนธรรม ผ่านกลุ่มรายวิชาสังคมศึกษา จุดเน้นที่ 4 โรงเรียนมีการพัฒนาผู้เรียนตามแนวพหุปัญญา ตามความถนัดและศักยภาพของผู้เรียน เพื่อสร้างอาชีพ และขีดความสามารถในการแข่งขัน ผ่านโครงการ กิจกรรม และรายวิชาต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพ โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพทางกาย กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุม จุดเน้นที่ 5 โรงเรียนมีการส่งเสริมให้มีการวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านสมรรถนะและทักษะนักเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การสอบถาม การทดสอบ การตรวจผลงาน เป็นต้น จุดเน้นที่ 6 โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ และสมรรถนะด้านภาษาและดิจิทัล ผ่านการปฏิบัติจริง สู่ความเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้มืออาชีพ ซึ่งมีการจัดอบรมให้กับผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ การพัฒนาทักษะสื่อสารระหว่างบุคคล การพัฒนาทักษะการฟังภาษาอังกฤษตามมาตรฐาน CEFR การพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีมเพื่อประสิทธิภาพของครูสู่ความเป็นเลิศ นโยบายที่ 4 ด้านประสิทธิภาพการบริหารการจัดการศึกษา จุดเน้นที่ 1 โรงเรียนมีการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา ตามแนวทางกระจายอำนาจ เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และคณะกรรมการภาคี4ฝ่าย เพื่อปรึกษาหารือ ลงมติ และให้ข้อเสนอแนะต่างๆ เช่น การทำข้อตกลงเรื่องทรงผมของนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 แนวทางการประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง โรงเรียน ในการช่วยเหลือในการดูแล และส่งเสริมการเรียนรู้กับผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ 2 โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนการป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ มีคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยการจัดทำ ITA เพื่อการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐ ได้ผลการประเมินระดับดี จุดเน้นที่ 4 โรงเรียนมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการศึกษา และการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการส่งเสริมให้คณะครูนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ทั้งในชั้นเรียน และการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ เช่น สื่อ PowerPoint วิดีทัศน์ เกมการศึกษา การสร้างห้องเรียนออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ การสร้างแบบเรียนออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีมาจัดทำสารสนเทศข้อมูลการมาเรียน และการเข้าชั้นเรียนของนักเรียน จุดเน้นที่ 5 โรงเรียนมีการพัฒนาระบบนิเทศ ติดตาม กำกับ ดูแลส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือ และพัฒนาสถานศึกษาให้เกิดความเข้มแข็ง แบบมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เช่น การนิเทศการจัดการเรียนการสอนภายในสถานศึกษา การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ระดับกลุ่มงาน และระดับคณะผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเข้มแข็งในทุกมิติของการศึกษา โรงเรียนไทรงามพิทยาคมยังพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ในการพัฒนาผู้เรียน และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐานสู่ความเป็นเลิศต่อไป